ย่อเข่าย่อเข่า
เอก
ครับ
ถือ
แล้วก็นี่คือตัวล็อกหน้าอกตัวล็อกซ้ายขวาได้แล้ว
อ่ะถ่ายแล้ว กำลังถ่าย
แล้วคือพร้อม
ถ่ายวิดีโอเหรอ
พร้อมพร้อมคือจับตรงนี้ จับที่สายโยงบา จับที่ตัวเหล็กจับ ยกท่านหู พร้อม พร้อมพร้อม พร้อมเสร็จปุ๊บ ก็จะมีครูฝึก ตรวจท่านตรวจเครื่องร่างกายของท่านก่อนขึ้นหอ ขึ้นหอนะครับไม่ใช่เข้าหอ ครับขึ้นหอ การขึ้นบนหอ ไม่ใช่เดินช้อปปิ้ง ห้างสรรพสินค้าต้องวิ่งขึ้นไปเท่านั้น แล้วในระหว่างวิ่งเราต้องเปล่งเสียงคำว่าออ่างสระเอียไม้โทอ่านว่า
เหี้ย
สั้นๆไม่ใช่หอหีบนะ
เหี้ย
เอี้ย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 ไม่ได้แกล้งหรืออคติ แต่เราเรียกความมั่นใจให้กับตัวเอง ว่าเรา กล้าแกร่งขึ้นไปเอี้ยเอี้ยเอี้ย ครับ ถึงชั้นสุดท้าย ชั้นบน ท่านก็ลดมือลงนิดนึง ในระหว่างวิ่งขึ้นมา ชุดโดดหอเราอาจจะหลวมคอหรือหลุดได้ ก็จะมีครูฝึกตรวจ อาจจะเป็นผมนั่นแหละตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้เนี่ยหลุดไหมหลุดแล้ว หลุดแล้วไม่ปลอดภัยแล้ว ผมต้องตรวจอีกครั้งเดิม หลุดไหมอย่างงั้นหลุดไหมหลุดไหม หลังจากตรวจเสร็จแล้วพร้อม ผมก็จะนำผู้รับการฝึก
ไม่ปุ้ยอ่ะ
ครูฝึก ด้านบนนำผู้รับ
ปุ้ย
การฝึก นำ สายโยงบ่า
หยุดยัง
ตะขอที่ติดสายโยงบ่าทั้งสองด้านเนี่ย เกี่ยวเข้ากับสายโยงรอก ด้านบน นะครับด้านบน ด้านบน หลังจากนั้นพอเกี่ยวเสร็จ ครูฝึกด้านบนก็จะสั่งยืนประตู อันนี้ขอเป็นสมมติว่าเป็นท้ายของเครื่องบินด้าน ซ้าย ด้านซ้ายนะครับ ด้านทิศตะวัน ตก ทิศเหนืออยู่ไหนเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ตายวันนี้ต้องตายแน่ๆเลยต้องตายภายใน7 วัน ทิศเหนือด้านไหน